สวัสดีครับ ตาก็จะมานึ่งข้าว ตายังไม่นึ่งข้าวเลยนะครับ เดี๋ยวตาก็จะนึ่งข้าวก่อนนะครับ เอาข้าวมาจากโน้นครับ บ้านแม่ดอง เสียดายนะครับ เขาฝากครับ ก็เลยจะอุ่นกินนะครับ นี่ครับ เขาทำมาเป็นห่อ <coughs> เป็นห่อให้เรานะครับ เป็นห่อให้เราเลยนะ นะครับ เป็นห่ออย่างนี้นะครับ เป็นห่อเลย แล้วก็เราก็จะมานึ่งมาอุ่นนะครับ ข้าวยังสวยครับ ข้าวสวยนะครับ เราก็มาทำ แต่อุ่นไม่หมดหรอกครับ เพราะว่ามันก็เยอะก็เหลือก็จะให้เป็นอาหารไก่ปลาด้วยนะครับ ปลาด้วยไก่ด้วยครับ เอามาก็มาแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ข้าวบ้านสิริพัฒนานะครับ บ้านสิริพัฒนา อำเภอบ้านค้อนะครับ อำเภอบ้านค้อ จังหวัดยโสธรนะครับ ก็แข็งปึงนะ ไก่นะครับ ไก่ก็มี ไก่ก็เยอะนะครับ ตอนเช้า ไก่ก็เยอะนะครับ สองถุงนี่ก็กินไม่หมดแล้วครับ แล้วก็เอาตรงที่เมื่อวานที่ตานึ่งไว้นะครับ กินไม่หมดมาใส่นะครับ ก็คนกินก็ไม่มากนะครับ คนกินก็แค่สองคน สามคน ไม่เกินนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ เมื่อวานน้าต่ายมา เมื่อวานน้าต่ายมานะครับ เมื่อวาน นึ่งข้าวแล้วก็จะแกงขี้เหล็กนะครับ จะแกงขี้เหล็ก ไม่ต้องหมาข้าวครับ กินข้าวเหลือว่าอุ่นกินใหม่นะครับ อุ่นกินใหม่นะครับ เราเอาให้มันแยกกันก่อนนะครับให้มันแยกกันก่อน แล้วค่อยมานึ่งนะครับ มันถึงจะสุกนะครับ แต่ก็เข้าไปบ้านสีข้าว เมื่อวานก็ไม่ได้สีข้าวทั้งวันนะครับ 2 วันไม่ได้สีข้าว ข้าวที่โรงสีก็เยอะ ดีมีเตาแก๊สนะครับ ดีมีเตาแก๊สทันสมัยหน่อย แล้วก็จะสับเนื้อหมูนะครับ สับไม่ใช่เนื้อหมูนะครับ เป็นดูกหมูนะครับ เป็นกระดูกหมูนะครับ สับไว้แล้วก็จะแกงใส่ ขี้เหล็กนะครับ ต้องใส่ยานางด้วยนะครับ นี่หามีดก่อนนะครับ แข็งจังเลย เมื่อวานคือกินต้มปลา ต้มหัวปลา เดี๋ยววันนี้กินแกงขี้เหล็ก ขี้เหล็ก <coughs> ต้มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวก็จะแกงอีกครั้งครับ เดี๋ยวก็ใส่พริกใส่ของ ไม่รู้มันจะขมอยู่หรือเปล่า ชิมดูก่อน ขมไม่มาก นิดหน่อย กินได้ รอให้ข้าวสุกก่อนครับ รอให้ข้าวสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวตำพริก ตำพริกด้วย อ่อมขี้เหล็ก อ่อมขี้เหล็ก ภาษาภาคอีสานเฮาอ่อมขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก อ่อมขี้เหล็ก ใส่ข้าวเบือยานาง ยองน้ำยานาง จะไปเก็บยานางมาตำใส่ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ